สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำยำมะม่วงไปวัดกันนะคะ
เป้าหมายแรกของเรา ต้องละความเห็นผิดว่าจิตเป็นตัวเรา การภาวนาก็มีเป้าหมายนะเป้าหมายที่หนึ่ง ให้เห็นความจริงว่าตัวเราไม่มี กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรานะเรารู้ทันว่าจิตร้องเพลงมันก็หยุดปั๊บลงไป ว่างๆไปนิดนึงรู้ไปทุกอย่างสังเกตไหมเขาร้องเพลงเขาก็ร้องของเขาเอง
ใช่
ทำได้นะแต่ระวังไปเพ่งกันแล้วกัน
ครับ
ยังติดจะกลับไปเพ่งง่ายๆ แต่ว่าตอนนี้จิตมันหลุดออก
ครับ
ต้องภาวนาไปเรื่อยจนวันหนึ่งใจเรากับธรรมะเป็นอันเดียวกัน เราจะรู้เลยว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะอันเดียวกัน จะซาบซึ้งถึงอกถึงใจมากเลยให้เอาไปตัดคอนะแล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าโกหกอะไรเงี้ยไม่มีทางเลยไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่จริง รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงๆธรรมะนั้นปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์ได้จริงๆจิตของปุถุชนนั้นเมื่อภาวนาไปช่วงหนึ่งก็เป็นจิตของพระสงฆ์ขึ้นมาได้จริงๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วว่าอะไรกำลังปรากฏอยู่ ถ้านิ่งแล้วดูยากนิ่งแล้วมักจะเพ่งให้คิด ในขณะนั้นเราจะลืมใจหัดมารู้สึกตัวขึ้นมาหัดรู้สภาวะไป มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงเราอย่าไปวาดภาพว่าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้กายต้องรู้ใจเนืองๆอย่าหนีความรู้สึกตัว
ผ่านทางความโฆษณาหรือว่ามัน
ไร้น้ำหนักนะแล้วฟังเสียง แล้วก็เงียบเลย เงียบถึงใจ พอผ่านหูหลายๆครั้งกรองเข้าขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา เราจะเอาแต่ผลนะไม่เอาเหตุ ถ้าเป็นตึกแถว ไปให้ห่างไปหลายห้องอย่างเรียนธรรมะเรียนเยอะๆที่ฝึกอยู่พอดีใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอย่าประคองจิตไว้ ยังมีการแอบไปประคองให้มัน
ของมันแพงอะเนาะ ตัว ที่เหลือ ไอ้น้ำพริกน้ำพริกหนุ่มหมดแล้ว
ยำมะม่วงค่ะ ยำมะม่วง
อะไรวะ อย่างนี้มะม่วงสุกอยู่ก็มะม่วงดิบอยู่เลย แต่มาทีไร
เราไม่มีน้ำใจต่ออาตมา
โอ้ยน้ำใจเป็นยังไง
น้ำใจนักกีฬาแต่ว่า
เอาอย่างนี้ พรุ่งนี้
เพราะว่ามนุษย์พัฒนาการมาสูงแล้ว จึงมี ความเป็นพิเศษ รับรู้เรื่องราวต่างๆมีความจำ มีการสื่อสารได้ดีกว่าสัตว์อื่น แต่การที่มันพิเศษมากบางทีมันก็ มีด้านลบก็คือมันก็ทุกข์พิเศษเหมือนกันนะ สัตว์เดรัจฉานได้กินได้นอนได้อยู่ได้สืบพันธุ์ ได้หนีภัยอันตรายก็จบ แต่มนุษย์มากกว่านั้นนะ
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับยำมะม่วงมาวัดของป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ